สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะคะอ่ะก่อนที่จะไปรีวิวนะคะ ก็จะอธิบายตัวรถนิดนึงคร่าวๆนะคะ ราคาค่าตัวอัปเดตนะต้องบอกว่าอัปเดตมาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าราคาปรับขึ้นมา 23,000 บาทนะคะ ใครที่ได้ จองไปแล้วนะคะ รับรถปีนี้ราคาก็ปรับขึ้นนะคะ นอกจากที่ว่าลูกค้าได้เงื่อนไขมานะคะ ราคารวมสีคันนี้เพิ่มแพ็กเกจอีก 58,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ1,577,000 บาทนะคะ ลูกค้าลองบวกเอานะคะ ถ้าราคาตัวรถไม่รวมแพ็กเกจไม่ได้รวมสีนะคะ จะอยู่ที่1,507,000นะคะอ่ะก็จะประมาณนี้ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคานะคะ ค่างวดนะคะ ทักส่วนตัวมานะคะ 0611698999 นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะคะ คันนี้แต่งอะไรเข้ามาบ้าง หลักๆเลยนะคะรถ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ใส่แค่ชุด Victor กระจังหน้า อันนี้คนละชุดกันนะ กระจังหน้ากับ Victor นะคะ แล้วก็ตัว wrap หลังคานะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงเบ้าจับมือจับนะคะ แล้วก็เข้าไปหน้าเข้าไปท้ายเบาๆนะคะ แต่ว่าเป็นสีโทนดำเงาหมดเลยนะคะไปะเดี๋ยวไปชมกัน สำหรับตัวเครื่อง 2.0 ค่ะ นะคะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะซิงเกิลเทอร์โบนะคะ ตัวนี้ยังเป็นตัว ยังไม่ bi-turbo นะ ยังเป็นซิงเกิลเทอร์โบนะคะ ถ้า bi-turbo จะเป็น 210 แรงม้านะคะ เขาจะจับคู่กันมาแบบนี้นะคะอ่ะการตกแต่งอย่างที่เห็นนะคะ ตัวไฟ LED เนี่ยใช้งานได้จริง เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าสีดำเงา ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ จะเป็นดำเงา ดำด้าน หรือว่าสีส้ม สีอะไรก็ว่ากันไป เหลืองยังทำให้ได้เลยนะคะ แต่ว่าการทำสีต้องใช้เวลานะคะ 3 วันอย่างน้อยเลยนะคะพ่นรอแห้งนะคะ ชุบสีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วแต่วิธีการของแต่ละ เขาเรียกอะไรนะ บริษัทนะคะแล้วแต่อะคริลิกด้านบนมีมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นเอเวอเรสต์แบบนี้นะคะ สีดำ ลูกค้าถามมาว่าใส่มากกว่านี้ได้ไหมใส่ได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่กลัวรกนะคะ มีนะคะ มีขายอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเอเวอเรสต์นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวสปอร์ตตัว อะไรก็ตาม Raptor มีหมดนะคะ สั่งมานะคะอ่ะขยับมาที่ตัวรังผึ้งอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นตัวอักษรแบบนูน FORD นะคะ ทรงก็ง่ายๆหรือทรง Raptor V6 นะคะ หรือว่า F150 นะคะ ตัวนี้เป็นรังผึ้งที่ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะอ่ะตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงที่เพิ่มมานะคะนี่กล้อง 360 องศา ลุงจะลืมพูดกล้อง 360 องศาตลอดเลยเพราะอะไรรู้ปะไอ้นี่บัง <laughs> ไอ้ตัวกระจังหน้านะบังอ่ะนะคะก้มลงมานิดนึงนะคะ ตัวนี้ทำงาน 360 องศาจากมุมสูงนะคะ นะคะ แล้วก็จะมีที่ฉีดทำความสะอาด เอาง่ายๆเลย ออปชั่นมา 50,000 80,000 ตัวท็อปมาเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยกล่องเรดาร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เพิ่มเข้ามานะคะในเรื่องนะคะ ระบบนะคะช่วยเบรกด้านหน้าช่วยเบรกด้านท้ายนะคะ Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ Lane Keeping Lane Centering นะคะ รักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ ป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ ช่วยเบรกด้านหน้าด้านท้ายที่ลุงบอกไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ หูกระจกสองข้างนะคะ ด้านหลังก็มีนะคะอ่ะแล้วก็เพิ่ม blind spot เข้ามานะคะ blind spot ก็จะอยู่ตรงหูกระจกสองข้างเช่นกันนะคะทำงานแจ้งเตือนตรงกระจกนะคะ จากด้านหลังนะคะรถเวลาจะอ่ะโผล่เราจะออกแซงอย่างเงี้ยค่ะรถโผล่มาจากด้านหลังมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆที่ขับรถบางทีก็มองไม่เห็นนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟแจ้งเตือนง่ายเลยนะคะ มาที่ไฟนิดนึง ตัวนี้เราใส่ครอบไฟเข้ามานะคะ สั่งทำต้องสั่งทำเท่านั้นนะคะ ของศูนย์นะคะมีเหมือนกัน สินค้าหรือว่าอุปกรณ์บางอย่างนะคะ ที่ลูกค้าเห็นตามรูปหรือตามรีวิวต่างๆที่เห็นมานะคะ บางสิ่งบางอย่างไม่ใช่ของศูนย์นะคะ เป็นของนอกนะคะ เป็นของเขาเรียกอะไรนะ ร้านนะคะ อุปกรณ์ข้างนอกที่ดิวเข้ามานะคะ ของศูนย์แท้ๆมันจะเป็นแบบตัวเล็กกว่านี้นะคะอ่ะตามรุ่นตรงรุ่นเขานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลุงใส่เป็นตัวสีดำเงามาให้ลูกค้านะคะ โคมไฟนะคะ เป็นทรง C-clamp จากโรงงานนะคะ เป็น multi reflector พร้อมไฟ daytime แบบนี้ อ่ะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะอัจฉริยะเลยนะคะ อันนี้ที่เห็นก็เป็นไฟ ฉุกเฉินนะคะสำหรับด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ การใช้งานลุงแจ้งไปหลายคลิปเลยนะคะ ก็จะซ้ำอีกรอบนึงเนาะก็หากติดตามองศาล้อนะคะนะคะ แล้วก็การลำแสงนะคะของไฟนะคะ อย่างเช่นไฟตัดหมอกหรือว่าไฟ daytime อะไรพวกนี้นะคะจะขึ้นอยู่กับการเหยียบคันเร่งนะคะ หรือว่าความเร็วรถนั่นเองนะคะอ่ะเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุดมีมาให้เรียบร้อยนะคะ มีอะไรอีกไหม ที่เห็นนะคะ สีดำๆนี่คือชุดแต่งนะ ชุดแต่ง Victor นั่นเองนะคะ ตัวกระจังกับชุดแต่งอันนี้แยกกันนะคะ เป็นชุดแต่ง Victor จะเป็นซี่ๆแบบนี้นะคะนี่แยกกันมา นี่นะก็จะเห็นโลโก้ไปไหนละ ด้านล่างด้านล่างนี่นะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ กลัวไม่รู้ว่าเป็น Victor ใส่มาตัวเบ้อเร่อเลย ตอนนี้มันมีหลายอย่างมากนะคะ อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ บางคนอยากได้สีเดียวกับตัวรถรถสีขาว อยากทำสีขาวแจ้งมาได้เลยนะคะ จะมีการทำสีให้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้ลูกค้าอยากได้แบบตัดกันอะนะคะ ขาวตัดดำอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มความดุดันนะคะ ก็จะให้แบบนี้มาเลยนะคะ ห่วงลากจูงมีให้ 2 ห่วงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ stop and go นะคะ อะไรพวกนี้นะคะ ตั้งความเร็วตามรถคันหน้าอะไรพวกนี้ลุงบอกไปหมดแล้วนะคะ การรถพลิกคว่ำนะคะ ROM นะคะ ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ ระบบช่วยเบรกนะคะ ระบบโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีครบอยู่แล้วนะคะ แล้วอีกอย่างช่วงล่างเขาเป็นวัดลิงก์นะคะ แบบ 5 ลิงก์นะคะ วัดลิงก์ก็การทำงานก็คือรักษาเขาเรียกนะเป็นทำงานเป็นเลข8นะคะ แล้วก็การเวลารถเสียการทรงตัวก็จะมีล้ออื่นประคองอยู่นะคะ รถจะไม่พลิกคว่ำนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ โฉมหน้านะคะ ด้านหน้าที่เราแต่งมาเสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวฝากระโปรงเป็นทรง power dome นะคะ จะมีเส้นสาย aerodynamic นะคะ ทั้งหล่อทั้งคมชัดแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้อ่ะสำหรับด้านข้าง ตัวนี้เป็นชุดแต่งที่มาครบเซตเลยนะคะ ซุ้มล้อเนี่ยจะเป็น 3.5 นิ้วนะคะ จะเป็นสีดำเงาเข้าเซตมานะคะ แล้วก็สำหรับแม็กยางจะเป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวหาให้ก่อน อ่ะยางเป็นกู๊ดเยียร์แน่นอนนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ จะเป็น 255 นะคะทับ 55 R20 นะคะ ขอบ 20 มาแล้วนะคะ อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ช่วงล่างเป็นวัดลิงก์นะคะ เป็น 2.0 monotube นะคะ ดิสเบรก4ล้อนะคะ ปีกนกอิสระเสริมครีบระบายความร้อนนะคะ แบตเตอรี่เป็น AGM 80 แอมป์นะคะ แล้วก็พัดลมไฟฟ้าระบบ delay นะคะ ขับระยะไกลนะคะ สามารถระบายความร้อนได้นะคะ แอร์ก็เย็นไวนะคะ การวางตำแหน่งห้องเครื่องอะไรตรงนี้นะคะ ก็กว้างนะคะ สามารถวางแบตเตอรี่สำรองได้ 1 ลูก แบตเตอรี่สำรองนะคะ ใช้ยังไง ติดตั้งยังไง โทรมาถามนะคะ นะคะ อันนี้จริงๆมันมี เยอะแยะมากมายเลยในห้องเครื่องนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเนาะแจ้งไปแล้วนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติออโต้เช่นกันนะคะสำหรับซิงเกิลเทอร์โบด้านข้างนะคะ แก้มข้างนะคะ ใช้งานได้จริงระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ อ่ะสำหรับตัวกระจก อ่ะตรงนี้นะคะ ไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถมีให้นะคะ ถ้าเราเพิ่มแพ็กเกจมาแบบนี้เนาะก็จะมีตรงนี้แหละค่ะ ติ่งตรงนี้แหละ เราจะสังเกตได้ง่าย ๆ เลย บางทีตัวกล้องด้านหน้ามันจะ ไม่ค่อยเห็นจุดสังเกตของเซลล์นะคะของเซลล์ของลุงนี่แหละนะคะ ก็จะดูตรงหูเลยตัวไหนคันไหนเพิ่มแพ็กเกจมานะคะ จะมีหูตรงนี้นะคะ ในรุ่นของตัวสปอร์ตถ้าไม่เพิ่มก็จะไม่มีหูนะอ่ะตัวนี้นะคะ การตกแต่งก็จะเป็นสีโทนดำอย่างที่ลุงบอกไปนะเน้นดำเงานะคะสำหรับอะคริลิกด้านข้างมาจากโรงงานนะคะ บันไดเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานค่ะ เบ้ามือจับอะไรใดๆก็ตามดำเงาทั้งหมดนะคะราวหลังโครงหลังคานะคะกระทรวงกันศาสตร์นะคะ ยังไม่ได้ใส่นะคะกันศาสตร์เดี๋ยวรอนิดนึงนะคะ เหลือกันศาสตร์ อ่ะประตูเป็นแบบ smart keyless นะคะ สอดมือสัมผัสเปิดได้เลยนะคะ ฟิล์มติดมาแล้วนะคะ บานหน้า 60 รอบคัน 80 นะคะกำลังดีไม่มืดมากนะคะ เพราะว่าสามารถขับกลางคืนได้นะคะฝาถังน้ำมันของเราจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ผู้โดยสารนะคะ เปิดนะคะปลดล็อกรถแล้วก็เปิดได้เลยใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหาปุ่มกดนะ แต่ต้องปลดล็อกรถนะคะ บางคนอยู่ในรถลืมนะคะ เด็กก็เคาะใหญ่เลยนะอ่ะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็คือการรองรับน้ำหนักก็โอเคอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น มันจะ ถ้าสมมุติเป็นตัวมิติตัวรถนะคะ สูงจากพื้นเนี่ย 1.9 อยู่แล้ว กว้างเนี่ย 1.8 อยู่แล้วถ้าเป็นตัว เขาเรียกอะไรเรนเจอร์นะคะ จะเป็น 5.3 ตัวนี้จะเป็น 4.9 นะคะ การรองรับน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันนะคะ มาดูที่ท้ายกันเลยค่ะ สำหรับไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ signature นะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้แล้วนี่มันสุดแล้วนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกล้องกะระยะจอดทำงานควบคู่กับหน้าจอด้านในนะคะ 12 นิ้วนะคะสำหรับในรุ่นของตัวสปอร์ตนะคะ ด้วยความที่เขาเปลี่ยนกระจังหน้าเราเลยไม่เห็นนะคะ โลโก้เนี่ย โลโก้ที่มาจากศูนย์นะคะ จากเขาเรียกอะไรโรงงานนะคะ จะเป็นสีดำนะตัดสีทองนะคะ จะมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นนะคะ สังเกตดูล้อแม็กของเขานะคะ จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะอ่ะสำหรับตรงนี้มีให้มาเรียบร้อยนะคะ เป็นสีแบบเทาๆนิดนึงนะคะ นี่ชุดแต่ง Victor นะคะ แล้วก็จะมีตรงสปอยเลอร์ ของลุงจะสั่งให้ลูกค้ามาทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ ราคาทักเข้ามาสอบถามนะคะ ราคานี้คือรวมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในรับประกัน 1 ปีนะคะ ของวิริยะนะคะแจ้งไปเลยนะคะ เซ็นเซอร์ตรงนี้เรา walk เซ็นเซอร์ให้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นทำสีมานะคะเน้นเป็น กิมมิกตัวรถนะคะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับฝาท้ายเป็น hands-free นะคะ หรือพูดภาษาง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ คือเตะเปิดเตะปิดนะคะ สำหรับตำแหน่งเปิดนะคะ สังเกตดูกล้องนะคะคันไหนมีกล้องให้ดูกล้องนะคะ อยู่ขวามือนะคะตำแหน่งนี้นะคะ วางมือลงไปกดเลยนะคะบางทีลากอย่างนี้เลยหาไม่เจอนะคะ ให้สังเกตดูจุดกึ่งกลางเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีระบบในเรื่องของความปลอดภัยเวลา เขาเรียกอะไรนะ เราปิดหรือว่ามีคนปิดหรือว่ากดไปโดนรีโมทอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันปิดลงมามันเจอคนนี้มันจะเด้งขึ้นไปนะอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้ลุงติดให้ลูกค้าเพิ่มเป็นตะแกรงใส่เขาเรียกว่าตาข่ายใส่สัมภาระนะคะ วางตรงนี้แล้วก็ใส่ของเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับด้านล่างนี้อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันอยู่ในรถเฉยๆตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวแม่แรงนะคะ ที่อันนี้ใส่ให้ลูกค้าก่อนที่อึ๊บ ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ เวลาใช้งานหมุนตรงนี้นะคะ ก็จะนี่นะคะ ไม่ว่าจะถอดยางอะไหล่หรืออะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ ก็ต้องมาปลดล็อกจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ได้ถอดกันง่ายๆ ไม่ได้ขโมยกันง่ายๆนะจ๊ะของ Ford บอกเลยนะคะ โจรกระจอกก็ทำไม่ได้นะคะนี่เราจะไม่ซ่อนเดี๋ยวจะลืมให้ลูกค้า สำหรับเบาะนะคะ ตอน 2 ตอน 3 พับราบได้เลยนะคะ ไม่ต้องแขวนด้านข้างนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ลุงเคยมีอยู่คลิปหนึ่งที่ลุงใส่ของนะคะว่าเต็มถึงตรงนี้เลยนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะ1 ตันก็ว่ากันไปเลยนะคะ นั่งสบายนะคะ ตอน 2 ปรับไม่ได้นะคะ แต่กว้างพื้นที่กว้างไปดูกันนึกภาพไม่ออกไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวปิดก่อน ตอนนี้ก็จะถ้าเป็น อุปกรณ์เดิมอย่างเงี้ยค่ะ ลุงก็จะให้ลูกค้าไป นะคะ แบบนี้ ใดๆก็ตามนะคะ ยิ่งลูกค้าใส่เพิ่มยิ่งต้องคืนให้ลูกค้าไปเนาะตอน 2 ก็พับราบแบบนี้เลยนะคะ การใช้งานปกติเลยค่ะแอร์มีด้านหลังให้เรียบร้อยเลยนะคะ แต่งคุมโทนเป็นสีดำด้านในนะคะ สังเกตดูรุ่นสปอร์ตนะคะ จะคุมโทนเป็นสีดำเบาะนะคะ คู่หน้าปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะคะ แล้วก็ ปั๊มสปอร์ตนะคะ ปั๊มหรือเปล่า ดูดิ <laughs> โอเคนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ จอกลางนะคะเป็น 12 นิ้วนะคะ ได้อัปเกรดมาเนาะแล้วก็ ตรงคอนโซลนะคะ การตกแต่งทั้งหมดจะเป็นโทนสีดำที่ลุงบอกไปนะคะ จอสัมผัสนะคะ มือสัมผัสนะคะสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass นะคะ ใช้งานผ่านมือถือได้นะคะ ไม่ว่าจะสตาร์ทรถวอร์มเครื่องนะคะ เช็คศูนย์บริการใกล้ๆนะคะ นัดหมายเข้าศูนย์บริการนะคะแล้วก็เช็คพิกัดรถ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ <laughs> ใครที่จะใช้รถแบบ ก็เรียกนะ กลุ่มเสี่ยงนะคะ <laughs> เสี่ยงกับการโดนทุบหัวอะไรอย่างงี้เนาะ ไปเที่ยวอะไรพวกนี้จะเช็คได้หมดเลยนะคะ แล้วก็โหลดมาใช้ได้มากกว่า 10 เครื่องด้วยต้องระวังนิดนึงนะคะกุญแจเป็นรีโมท2ดอกนะคะ Wireless Charger หรือแท่นชาร์จไร้สายมีให้เรียบร้อยใครไม่รองรับนะคะ เสียบเลยค่ะ สมมุติว่าถ้าเราวางชาร์จนะคะ เราจะเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ แต่ถ้าเราอยากเล่นโทรศัพท์ไปด้วย เราเตรียมสายมาเลยค่ะ สายชาร์จแบบ Type A Type C เสียบเข้าไปเลยนะคะ นั่งเล่นไปเลยนะคะอ่ะยาวๆนะคะสำหรับเบรกมือนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มแพ็กเกจก็จะมี Stop and Go มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวโหมดการขับขี่นะคะ มีทั้งหมด 6 โหมดนะคะ แล้วก็อะไรนะ หัวเกียร์ 6 สปีดอัตโนมัตินะคะอ่ะพวงมาลัยนะคะวูนี่พูดนี่หอบเลยนะเนี่ยไม่รู้เป็น10 นาทีแล้วเนี่ย10 นาทีของเรา <laughs> อ่ะโอเคพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ 4 ระดับเหมือนกันนะคะ ตัว Ford จะปรับพวงมาลัยได้ 4 ระดับนะคะ ขึ้นลงซ้ายขวานะคะนิดนึง แล้วก็ซ้ายมือเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ ตั้งความเร็วตามรถคันหน้านะคะ จะมีปุ่มกดให้ จะมี limit นะคะ จะมีตั้งค่านะคะ แล้วก็เซตค่าให้เรียบร้อยเลย ขวามือนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multi นะคะ ที่ควบคุมหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ตอนนี้ก็ขยับมานะคะ เป็น 8 นิ้วเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นภาพสีใช้งานง่ายเป็นภาษาไทยนะคะ แจ้งนะคะ การข้อมูลการใช้รถทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นความร้อนเลขกิโลไมล์น้ำมันเครื่องนะคะ แจ้งผ่านนี้หมดเลยนะคะ มันจะมีปุ่มใช้งานนะคะนี่นะคะ ตรงนี้นะคะกดนะคะแล้วก็เลือกนะคะโหมดการขับขี่เนี่ยค่ะมันจะมีแจ้งเนี่ยค่ะเห็นไหมเป็นภาษาไทยนะคะ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะคะ ไฟ เลี้ยวนะคะ ก็อยู่ขวามือนะคะ แล้วก็แผงไฟอยู่ด้านล่างนะคะ ตอนนี้เราปรับอยู่ที่โหมดออโต้นะคะ สีส้มๆนะคะ แล้วก็แผงประตูนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดตัวนี้ก็ปรับพับไฟฟ้าค่ะ ลูกค้าโทรมาพอดีเลยนะคะ สังเกตอยู่วันๆหนึ่งจะไม่ค่อยเห็นหน้าทำเอกสารส่งมอบนะคะ รับมอบเพราะว่าลูกค้าจะไม่ต้องเตรียมเอกสารใดๆเลยนะคะ ไปถึงลูกค้าเซ็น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 รับอย่างเดียว ตรวจรถนะคะ โอนเงินนะคะ จบเลยนะคะ ลุงก็จะเตรียมไปให้หมดเลยนะคะทำเอกสารแต่งรถ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ แค่ติดอุปกรณ์นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ต้องติดแล้วก็ต้องถ่ายรูปส่งให้ลูกค้า confirm อีกทีว่าติดครบไหมติดถูกไหมติดเพิ่มไหมนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือพออุปกรณ์อะไรทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะ แจ้งในเรื่องของยอดชำระให้ลูกค้าเตรียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคชเชียร์เช็คถ้าแคชเชียร์เช็คนะคะ แนะนำนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้ก่อนนะคะ ก่อนรับมอบนะคะ ถ้าเป็นโอนเงินนะคะ ก็เตรียมเงินให้พร้อมนะคะ โอนเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะคะ ขั้นตอนก่อนเลยอีกนิดนึงนะคะ มันจะติดตรงที่ว่าเวลาลูกค้าบางท่านเข้าใจ ลูกค้าบางท่านก็ไม่เข้าใจ แรกแรกแรกๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโอนเงินเข้าบริษัทลูกค้ากลัวอะไร ตอนหลังๆเข้าใจแล้วค่ะ จะมีเซลล์ที่แบบ ให้ลูกค้าโอนเงินเข้าตัวเองหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ลุงจะแจ้งก่อนนะ อย่างเช่นลูกค้ามีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนอกจากที่แถมแน่นอนนะคะ อันนั้นเราจะไม่ได้ผ่านบริษัทอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นร้านข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ ต้องเก็บเงินที่เซลล์อยู่แล้วนะคะแต่สำหรับลูกค้าใด ๆ ก็ตามที่เป็นเงินดาวน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอนเข้าบริษัทนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการจองนะคะ จองแล้วก็ส่งสลิปนะคะบัตรประชาชนให้ ตั้งแต่วันที่คุยกันเลยนะคะ พอไฟแนนซ์ผ่านอะไรเรียบร้อยนะคะ จะมีมัดจำเพิ่ม 30,000 บาทนะคะ เพื่อที่จะแต่งรถนะคะ ไม่ว่าจะติดฟิล์ม ติดอุปกรณ์ใด ๆนะคะ เพราะว่ามีกรณีที่ลูกค้าสั่งแต่งนะคะ แล้วก็ไม่รับรถนะคะบางทีจองมาแค่ 5,000 บาทนะคะ ไม่รับรถนี่เซลล์ติดอุปกรณ์ไปเป็นแสนอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยมีมาตรการนะคะ ให้เก็บมัดจำเพิ่มตรงนี้นะคะ เพื่อป้องกันนะคะ บางคันนะคะรถสไลด์ มาไกลมากเลยนะคะ เสียค่าสไลด์ไปเอามาให้ลูกค้าไม่รับรถก็จะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้ก็ทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ ช่วยๆกันนะคะสำหรับต่างจังหวัดนะคะลุงก็ไม่ได้อะไรมากมายเนาะก็เวลาไปส่งนะคะ ก็ถามว่านอกสถานที่ได้ไหมนอกสถานที่ได้ค่ะ อาจจะต้องช่วยกันนะคะ มาส่งลุงที่ขนส่งนิดนึงนะคะ ขนส่งใกล้ก็ส่งที่ขนส่งนะคะ สถานีรถไฟก็ได้นะคะ ให้กลับบ้านได้ก็พอเนาะ สำหรับใดๆก็ตามที่ลูกค้าจะติดตั้งเพิ่มนะคะ อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ รับประกัน 5 ปี150,000 กิโลก็จริงนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ แนะนำให้ลูกค้ารับ คุ้มครองเพิ่มนะคะ หรือว่าซื้อประกันเพิ่มนะคะหมื่นละ500สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ได้ทั้งซื้อสดและไฟแนนซ์ลองดูนะคะ วันนี้ลุงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับโปรโมชั่นทักเข้ามาถาม 061-169-8999 ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ